ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Mitsubishi Xforce HEV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ใหม่ล่าสุด Mitsubishi ได้ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น กับการผสมผสานดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีไฮบริดอัจฉริยะ และความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันเข้าด้วยกันอย่างลงตัวในรถ เอส ยู วี สำหรับคนเมืองคันนี้ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าทำไม Xforce HEV ถึงน่าสนใจ ขนาดนี้ เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลย เจ้า Xforce คันนี้สะดุดตาตั้งแต่แรก เห็นด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดัน และเส้นสายที่เฉียบคมด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ที่ถูกออกแบบ ให้ดูทันสมัย และเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบที่ดูล้ำสมัยอย่างมาก พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่ออกแบบมาให้กลมกลืน และเสริมลุคพรีเมียมได้อย่างลงตัวฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่ชัดเจน รับกับเส้นตัวถังด้านข้างที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และความสปอร์ตให้กับตัวรถ ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและออกทริปช่วงวันหยุดซุ้มล้อสีดำเพิ่มความบึกบึน ขณะที่ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยให้รถดูสูงโปร่ง และโดดเด่นบั้นท้าย ก็ดูไม่ธรรมดาด้วยไฟท้ายเลดทรงตัวทีที่พาดยาวสวยงาม เพิ่มเอกลักษณ์ในยามค่ำคืน ในด้านสมรรถนะ Xforce HEV ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ออกแบบมาเพื่อความประหยัดแต่ก็ไม่ละทิ้งเรื่องของความลื่นไหลในการขับขี่เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าผ่านระบบไฮบริดขั้นสูงของ Mitsubishi ให้แรงเร่งที่นุ่มนวลตอบสนองดี โดยเฉพาะช่วงความเร็วต่ำที่มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองการสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าก็แทบไม่รู้สึกเลยถึงจะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดในกลุ่มนี้แต่ก็ให้ความรู้สึกที่หรูและนิ่งมาก ประหยัดน้ำมันก็ถือว่าเยี่ยมมาก คาดว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ถือว่าดีมากสำหรับรถในเซกเมนต์นี้ การเก็บเสียงและความนุ่มนวลของช่วงล่างก็เป็นอีกจุดเด่น ที่ Mitsubishi ให้ความสำคัญระบบช่วงล่างปรับจูนมาได้ลงตัวดูดซับแรงกระแทกจากถนนได้ดีการควบคุมพวงมาลัยเบาทำให้ขับในเมือง หรือจอดในที่แคบๆได้ง่ายแต่ก็ยังให้ความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งหรือขับเร็วเสียงรบกวน จากถนนและลมแทบไม่มีเลยแม้จะขับที่ความเร็วสูง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Xforce HEV ไม่ใช่แค่รถที่ใช้งานได้จริงในทุกวันแต่ยังนั่งสบาย และให้ประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายอีกด้วย เมื่อเราก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Xforce HEV ปี สองพั ยี่สิบห้า จะเห็นได้ทันทีว่ามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดจากรถ Mitsubishi รุ่นก่อนๆภายในให้ความรู้สึกทันสมัยประกอบด้วยวัสดุที่มีคุณภาพและดูหรูหราว่าราคาที่ตั้งไว้มาก แผงคอนโซลหน้ามีการจัดวางอย่างเรียบร้อยเน้นความสะดวกสำหรับผู้ขับขี่ พร้อมวัสดุแบบนุ่มในจุดที่ต้องสัมผัสบ่อยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมจุดเด่น อยู่ที่หน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบมีความลื่น ไหลใช้งานง่ายและกราฟิกคมชัด ถือว่าเป็นจุดเด่นในรถ เอส ยู วี ราคาประหยัดเช่นนี้ เรื่องที่นั่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งเบาะหน้าถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีนั่งสบายแม้ขับทางไกลเบาะหลังมีพื้นที่วางขาว่าง และพื้นที่ศีรษะเหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ต้องขอบคุณการจัดวางชุด ระบบไฮบริดอย่างชาญฉลาดเบาะหลังยังสามารถเอนได้เล็กน้อย ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถกลุ่มนี้พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าเพียงพอและสามารถเพิ่มพื้นที่ได้เมื่อพับเบาะหลังลงมิตซูบิชิยังใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ เช่น ช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สาย และแม้แต่ระบบเสียงคุณภาพสูงในรุ่นท็อป ด้านความปลอดภัยมิตซูบิชิก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Xforce เอช อี วี มาพร้อมกับชุดระบบช่วยขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติ ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งหลายระบบมาให้เป็นมาตรฐานในรุ่นส่วนใหญ่ถือว่าเหมาะมากสำหรับทั้งครอบครัว และผู้ที่ขับรถใช้งานในชีวิตประจำวัน มาถึงเรื่องราคา Mitsubishi Xforce เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมออปชั่นเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งงออย่าง Honda เอช อาร์ วี หรือ Toyota Corolla Cross Hybrid ถือว่า Xforce ตั้งราคามาได้อย่างแข่งขันได้ดีมาก โดยเฉพาะเมื่อมองถึงเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความประหยัดที่คุณจะได้รับ และบทสรุปของเราคืออะไร Mitsubishi Xforce เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ที่ดูดีรอบด้าน ทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะ และฟังก์ชันมันประหยัดใช้งานได้จริง และมีฟีเจอร์ที่ทำให้การขับขี่ในแต่ละวันกลายเป็นเรื่องสนุกไม่ว่าคุณจะมองหารถไฮบริดคันแรก หรือแค่ต้องการ crossover ที่ฉลาดทันสมัยคันนี้ก็ควรอยู่ในลิสต์ของคุณ ขอบคุณที่ติดตาม NG Auto Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ มาบอกเราด้วยนะครับว่าคุณจะเลือก Xforce เอช อี วี หรือคู่แข่งในตลาดแล้วพบกันใหม่ ในรีวิวหน้า